สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ไก่จะพามาทำซุปเห็ดบดหรือว่าซุปเห็ดกระด้างนะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมีเห็ดแบบนี้ค่ะ อันนี้ถ้าเป็นดอกอ่อนนะคะ เห็ดบดดอกอ่อนก็ให้ล้างทำความสะอาดนะคะ แต่ถ้าเป็นดอกที่แก่แล้วก็ให้แช่น้ำให้นิ่มค่ะ แล้วเราก็จะใช้ถั่วฝักยาวนะคะ ในการที่จะต้มแล้วก็มาทำซุปเห็ดกระด้างนะคะ ซุปเห็ดของเราก็จะได้มีความนิ่มอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ การทำซุปเห็ดบดหรือว่าซุปเห็ดกระด้างนะคะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดค่ะ จากนี้ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ตามด้วยเห็ดบดหรือว่าเห็ดกระด้างที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ ต้มจนกว่าว่าเห็ดกับถั่วฝักยาวจะสุกดีนะคะ ต้มให้ถั่วฝักยาวออกลักษณะนิ่มๆหน่อยค่ะ เวลาสับจะได้สับไม่ง่ายนะคะ ตอนนี้เห็ดกับถั่วฝักยาวของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ลักษณะก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ดูนิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ จากนี้เราก็ตักเห็ดแล้วก็ถั่วฝักยาวขึ้นใส่ถ้วยพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเห็ดกับถั่วฝักยาวเย็นสนิทดีแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการสับให้ละเอียดค่ะ การสับเห็ดนะคะ เราก็จะใช้ความละเอียดตามชอบเลยค่ะ ใครที่ไม่ชอบละเอียดมากก็สับแค่พอหยาบๆก็ได้นะคะเมนูนี้เป็นเมนูที่ค่อนข้างทำยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าความอร่อยนี่สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็สับไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะใช้ความละเอียดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปสับถั่วฝักยาวต่อค่ะ การสับถั่วฝักยาวไก่ก็จะเอาความละเอียดแค่พอประมาณเหมือนกันค่ะ จะไม่สับละเอียดมากนะคะ ความละเอียดของถั่วฝักยาวก็ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำซุปเห็ดกันเลยค่ะ การทำซุปเห็ดบดหรือว่าซุปเห็ดกระด้างนะคะ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปก่อนค่ะ ความเผ็ดตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ โขลกให้กระเทียมแตกค่ะ จากนี้ก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ โขลกไปเรื่อยๆนะคะ ความละเอียดตามชอบค่ะ พอถั่วฝักยาวของเราละเอียดได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่เห็ดบดลงไปค่ะ อันนี้เป็นเห็ดที่เราสับไว้เมื่อกี้นะคะ โขลกให้เข้ากันดีค่ะ ใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะ พอเห็ดบดกับถั่วฝักยาวเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการปรุงรสค่ะ เราจะปรุงรสด้วยผงนัวค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ โขลกให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมกับผักชีลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ โขลกให้เข้ากันอีกนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปเห็ดบดหรือว่าซุปเห็ดกระด้างของเรานะคะ เดี๋ยวไปตักใส่จานกันเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปเห็ดบดหรือว่าซุปเห็ดกระด้างของเรานะคะ ตัวซุปเห็ดก็จะเหนียวๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ อร่อยมากๆค่ะ ตัวนี้กินกับข้าวเหนียวนี่คือเข้ากันมากๆนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไกด์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ